สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับเสกสรรอาสายศกับสวนองุ่นวรสุธา นะครับ วันนี้เรามาทำคลิปสั้นๆกันนะครับ ในเรื่องของการ พ่นขยายลูกรอบที่สองของ องุ่นสายพันธุ์แบล็คโอปอล์ นะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ง่ายๆก็คือมี นี่เลยครับ GA3 หรือจิบเบอเรลลินนะครับ ตัวนี้สูตรที่ผมใช้ก็คือ หนึ่งซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ ตัวนี้เราจะไม่ผสม ซี ซี พี ยู นะครับ แล้วก็ฟอกกี้ นะครับ ตามมาลุยกันเลยครับ ขยายลูกรอบที่สองนะครับ ขนาดของมันก็จะอยู่ที่ประมาณ นิ้วก้อยนะครับ เห็นไหมครับ เทียบกับนิ้วก้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะทำการขยายลูกแล้วก็จะทำการ ซอยลูกอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ฉีดพ่นไปให้ทั่วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ฉีดพ่นไปให้ทั่ว แล้วก็ทำการเคาะนะครับ เขย่าหรือเคาะเพื่อให้เขาไม่กระจุกตัวนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับนี่ครับ การขยายลูก ครับไม่ยากใช่ไหมครับ การขยายลูกองุ่น แบล็คโอปอล์ในรอบที่สองนะครับ เราก็เอาไปประยุกต์ใช้กับสวนของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผม แล้วก็สวนองุ่นวรสุธานะครับ เจอกันในคลิป ถัดไปครับ สวัสดีครับ